บ้านโนนกับบ้านโนนสวนป่าสถานการณ์ยาเสพติดหนักมาก ก็เนื่องจากปัญหายาเสพติดเนี่ยมันเข้าไปแพร่ระบาดในหมู่บ้านในชุมชนในครัวเรือน
ก่อนโครงการสิเข้านะครับ แต่ก่อน ทางหมู่บ้านก็ถือว่ามีปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยพอสมควรลูกหลานเยาวชนนะครับอยู่ไกลเมืองยาเสพติดนะครับมันก็เข้ามาทุกทาง ก็ถือว่ามันเข้ามาทุกรูปแบบ
พวกทำซัวๆนี่หลาย บ่แต่บ้านโนนเนี่ยมันถูกหมู่บ้านได้มาหากันนี่อ่า มันจะชุมชนบ้านโนนได้ ในเมืองก็เขามาหาบ้านโนนล่ะอ่ามันบ่แม่นแต่บ้านโนนได้ กลางคืนมันจังมากลางเว้นบ่มาดอก กลางคืนมันสิได้ฟังเสียงมันปาดปาดไปเพื่อเห็นเนาะรถมันนั่น
ที่แรกนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นติด แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้บอกว่า เวลาถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ยอมรับจั่งซี้นะค่ะ พอหนักๆเข้าอาการเพิ่นนั่นมันมันมันเปลี่ยนแรง ข้าวเพิ่นก็บ่เคยกิน เวลาเพิ่นเมื่อยเพิ่นหิวมาเพิ่นก็สิหันใส่แต่นี่ล่ะเถียงกันทะเลาะกันฉันสิให้ให้ย้อนลูกนี่ นับเทื่อบ่ถ้วน เสียใจอีหลีค่ะ
พวกเยาวชนหรือว่าพวกลักเล็กขโมยน้อยนะครับก็มีเพราะว่าเพิ่นต้องหาเงินนะครับ ไปซื้อม่วนหมู่นี้มาเสพนะครับอ่านี่ก็คือก่อนที่ทาง หน่วยงานสิเข้ามานะครับ
ตรงนี้ก็ฝากพวกเราว่าทำยังไงจะให้ ชุมชนหรือหมู่บ้านชุมชน ซึ่งในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละชุมชนเนี่ยก็จะมี คณะกรรมการหมู่บ้านให้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการ ป้องกันและแก้ไขปัญหาในชุมชนของเรา
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกระผมพันตำรวจเอกอัครพลรัศมี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด และลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษในวันนี้
นะครับวันนี้ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนำทีมมาเลยนะครับนำทีมท่านรองผู้การมานำทีมผู้กำกับสภ.เมืองมามีฝ่ายตำรวจแล้วก็มีฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองวันนี้ทางท่านนายอำเภอก็ให้ปลัดอำเภอ มาร่วมทำงานกัน ข้อมูลที่มาจากปปส ทุกฝ่ายเป็นห่วงหมดครับไม่ว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารปปส อยากจะให้พี่น้องเนี่ยแจ้งเบาะแส ผู้จำหน่ายกับผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่ ใครค้าใครเสพอยู่ตรงไหนนะครับโดยไม่ต้องบอกไม่ต้องเปิดเผยคนแจ้งข้อมูลเหล่านี้ทางศูนย์ยาเสพติดก็จะรับมาประมวลผลกัน
บ้านเลขที่เราอย่าให้ถึงสามสิบหลังคา อืมบ่ฮอดก็บ่เป็นหยัง สวัสดีครับตำรวจชุด ชุมชนบำบัดยั่งยืนร่วมกับ ผู้นำชุมชนผู้ซอยอสม เพิ่นเข้ามาประชาสัมพันธ์โครงการชุมชนยั่งยืนเนาะ เสร็จแล้วมื้อนี้เพิ่นจะมารับทราบปัญหา
พอ พอมีโครงการเข้ามา บางคนก็พร้อมใจที่จะเข้า เข้าร่วมโครงการ แต่บางคนก็แบบว่าอยากมาอยู่แต่ก็ยังลังเลอะค่ะ
ที่ที่ที่แรกนั่นบ่ฮู้ว่า โครงการนี้สิมาแบบใดเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ เพียงแต่ว่า พอพอได้ยินโครงการมาก็เลยชวนลูกว่า ลองไปตรวจติล่ะ ไปออกเบิ่ง แล้วก็ถ้าออกได้เจ้าของก็สิได้ ประวัติขาวมันสิบ่มีประวัติ เพราะว่าก็สิบ่มีคดีติดตัวฉันปรึกษากับลูกจั่งซี้ชวนลูกมาเข้าโครงการ ชวนลูกเข้ามาเลย คนแรกในหมู่สิบสามแล้วก็เป็น เป็นแม่ที่พาลูกมาคนแรกเลยค่ะ
หลังจากที่เขามาแล้วนะครับ ในขณะนี้ซึ่ง บ่ว่าสิเป็นเยาวชน หรือว่าผู้ที่ไปเกี่ยวข้องนะครับ ก็ เหินห่างออกนะครับก็ถือว่า ในชุมชนนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีทางหน่วยงานนะครับเขามาให้การอบรม แล้วก็บ่มนิสัย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับทาง เจ้าหน้าที่บ่ว่าสิเป็นตำรวจหรือปปสเพิ่นก็เขามาดูแลอยู่ตลอดนะครับ ตอนนี้กำลัง ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ยายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเยี่ยมเยี่ยมด้วยจ้า ขออนุญาต
How are you? I am good. And you?
ในอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์นี้ก็คือเรื่องการการจัดการ กับตัวกระตุ้นเป็นเป็นทักษะเรื่องของการปฏิเสธ คิดว่าใครรอบหน้าจะเป็นผลลบคิดว่าใครทำได้ยกมือ
แต่เดี๋ยวนี้ตำรวจเขามา เริ่มมาคุ้นเคยกับชาวบ้านก็ดีขึ้นค่ะ บ่แบบว่าพวกพวกเขาไอ้มาเข้าร่วมโครงการก็แบบว่าไว้ใจวางใจว่าจะบ่เกิดอิหยังกับเพิ่นแน่นอนค่ะว่าเพราะว่าก็ไว้ใจตำรวจค่ะ
จะยาวก็จะเป็นรองรองทรงต่ำครับ การพิมพ์ผมก็คือการการแบบรองทรง ไม่ได้การพิมพ์ขอบ อันนี้
หลังจากที่เขามาแล้วนะครับ ในขณะนี้ซึ่ง บ่ว่าสิเป็นเยาวชน หรือว่าผู้ที่ไปเกี่ยวข้องนะครับ กะ เหินห่างออกนะครับก็ถือว่า ในชุมชนนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีทางหน่วยงานนะครับเขามาให้การอบรม แล้วก็บ่มนิสัย ตอนนี้กำลัง ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ความหวังของการที่จะให้สังคมเรายาเสพติดลดลงเนี่ยเราจะช่วยกันดูแลคนในบ้านเรา ดูแลคนในชุมชนเราดูแลคนในที่ทำงานเราให้เขาลดละแล้วก็เลิกยาเสพติดครับกลับคืนมาเป็นคนดีของสังคม
ขอโทษครับ